พี่กินอะไรอ่ะลูก กล้วยเหรอแล้วน้องกินไหมเมื่อกี้
ไม่รู้แต่ว่ากินเสร็จแล้วยังมาช่วยดูลูกหน่อย
ไหวไหมนะคุณนะ โอ้โห ฮะ
อุ้ย
อ้ำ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 
อะไรอยู่ดีๆก็ขอ โอ้ เป็นไรไม่เป็นไร อาบานอุ้ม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 
พอจัดการให้ไหม
จัดการแล้วอ่ะอันนี้ไปเลย มานี่มานี่
เป็นไรคะลูกสาวกินไหมล่ะเอาไหม
เขาไม่กินแล้ว
What happened here? What happened here?
น้องพี่โมโหเพราะไม่รู้ว่าจะเปิดรถคันนั้นได้ไง
อ้าว อร่อยไหมครับ
อะไร อันนี้อะไรบานา อะไรมาก
อืม
น้องพีหนูเล่นยังไงเนี่ยหนูต้องมองรถด้วยสิลูก
คุณสุดารัตน์ส่งมา45ดวงอ่ะตอนนี้อยู่ในช่วง Star Party นะครับ ถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ
กินดีๆลูก
กินกินกิน อ้าว ในช่วง Star Party นะครับอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับนี่น้องพี่มาแล้ว
น้องพี่
พี่ทำอะไร
ขับไม่สน
4 นาทีครับหนูจะเอาอะไร โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อหยิบให้ แต่หนูไม่โวยวายแบบนี้สิลูก
นู่นไปอยู่
มันไม่ไป
ก็มันติดขาเก้าอี้ล่ะ ก็มันมีบอกให้เล่นข้างนอกตรงนี้
ทำอะไรนะแล้วใครจะไปแกะได้ดิ
ใจเย็นๆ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  ใจเย็นๆอ่ะ นี่ไงมาแล้วนี่ไง
ไม่ต้องเล่นแล้วดีกว่าอันเนี้ยเล่นแล้วมีปัญหาตลอดเลยนะน้องพี ดูอัญญาดีกว่า อัญญาจะ
หนูยังเล่นไม่เป็นเลยลูก อัญญาไหมครับ
กินคำใหญ่เหมือนพี่ธีเลย <laughs> พี่ธีชอบกินกล้วยใช่พี่ธีก็กินพี่ธีกินหมดแล้วเหรอ
อ่ะเชียร์ดาวก่อนเหลืออีก3 นาทีเท่านั้น
ครับ
ทำไมเราชอบไลฟ์ผิดจังหวะอยู่เรื่อง <laughs> เราไปดีกว่า อันนี้ไหมลูกมาอยู่กับพ่อมามานี่มาอ่ะเอามานี่มา จบ อุ้ย ไม่เป็นไรลูก อ่ะหม่ำหม่ำใช่ไหม มากครับ วันนี้มาเยี่ยมบ้านน้องบัวครับแต่ว่าวุ่นวายมากเลย ว่าไงอ่ะ คนนี้ใครคนนี้ใคร
เรื่อง
คนนี้ใคร
โรงเรียน
แล้วคนนี้ใคร
ไม่มีใครครับไม่
โอ้ย เป็นไรลูก เขาลื่นมาพ่อเขาอุ้ม
แม่
โอเค อ่ะให้เอาป้อนอัญญาก่อน
มันอร่อยจริงๆ
อ่ะเหลืออีก1 นาทีมันเลยไม่ได้เชียร์ดาวเลยมีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย ช่วยพ่อเชียร์ดาวหน่อย ฮัลโหล เพราะว่าวันนี้เราหยุดไลฟ์กันแค่นี้ดีไหมเนี่ย ดีไหมคะดูสินี่ใครอ่ะ เหลืออีก40 วินะครับ เหลืออีก 1,000 ดวงนะครับถึงเราถึงจะได้ Star Party นะครับผมก็สำหรับคนที่อยากส่งดาวให้เราก็ส่งตอนนี้นะครับ เผื่อจะยังทำได้ครับ30 วิสุดท้ายนะครับ30 วิสุดท้ายครับผม อ้าวทำไมทำอย่างนี้อะลูก โอเค โอเคทุกคน อ่ะ ดาวก็ไม่ได้ทุกอย่าง โอเค จบแค่นี้บ๊ายบายเอาเคลียร์หน่อย
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไม
จบละจบละ
จบดีกว่าให้
จบดีกว่า <laughs> วันนี้ดูไม่ work เลย ดาว Star Party ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ <laughs> โอเคจบแค่นี้บ๊ายบาย คนดูหมิ่นอ่ะ เจ้าของบ้าน ไม่มีอะไรบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย ไลฟ์อยู่ บ๊ายบาย
จังหวะดีเหลือเกิน
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยอ่ะ
จังหวะโบ๊ะบ้ามาก
โอเคบ๊ายบาย
วันนี้นี่เป็นวันรวมแห่งการแบบว่าตะกี้พี่ตั้มสวด
ไปแล้วรอบนึง
แล้วนี่พี่ออยสวดพับพี่อยู่ตะกี้บรรยากาศแบบมาคุสุด
ไม่น่าเลย
สุดๆวันนี้มาคุความมาคุ
ต่อไปเป็นพี่บิน
ใช่นั่นสิ เราควรจะไปละสวัสดีครับทุกคนอย่าลืมดูคลิปตอนสอนทุ่งนะครับบ๊ายบาย